นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของอิทธิพลจากพายุโนอึลเหมือนกันนะคะที่พัดถล่มเข้าทางอำเภอเมืองแพร่บริเวณด้านทิศตะวันออกค่ะทำให้เกิดฝนตกในพื้นที่ป่าในเขตเทศบาลช่อแฮและก็อบต.ป่าแดงตลอดทั้งคืนทำให้มีน้ำป่าไหลทะลักเข้าท่วมหมู่บ้านตำบลช่อแฮและตำบลป่าแดงนะคะสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านทางเทศบาลต้องนำกำลังออกมาช่วยขนย้ายสิ่งของขึ้นไปไว้ที่สูงแล้วก็ต้องทำกันในตอนกลางคืนด้วยส่วนตำบลช่อแฮ บ้านนาตองและบ้านน้ำกลายตอนนี้ถูกปิดทางเข้าออกแล้วนะคะยังมีบ้านห้วยหยวกบ้านน้ำจ้อมแล้วก็อีก3หมู่บ้านรวม5หมู่บ้านประชากรกว่า400หลังคาเรือนค่ะไม่สามารถที่จะเดินทางเข้าออกหมู่บ้านได้เพราะว่าจุดนี้นะคะคุณผู้ชมดินสไลด์ทับลงมาปิดเส้นทางหลายจุดจุดละไม่ต่ำกว่า 20-30 เมตรนะคะทำให้หมู่บ้านทั้งหมดตอนนี้เดินทางออกมาสู่พื้นที่ข้างนอกไม่ได้นะคะแล้วก็ไฟฟ้าดับด้วยค่ะ นายวิทยากันกานายกอบต.ป่าแดงบอกว่าพายุโนอึลรุนแรงกว่าพายุอื่นๆจริงๆนะคะสำหรับตำบลช่อแฮสร้างความเดือดร้อนค่ะตอนนี้ก็เลยอยากจะขอความช่วยเหลือไปยังหลากหลายหน่วยงานให้ช่วยมาเคลียร์พื้นที่หน่อยนำหินนำดินทรายที่กีดขวางถนนออกหน่อยนะคะก็ยังเงียบๆไปอยู่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องยังไม่ได้มาช่วยเหลือดูสิคะจะพยายามเอารถจักรยานยนต์เนี่ยเข้าไปมันก็ลำบากเพราะว่าดินมันก็ชุ่มน้ำหมดแล้วแล้วก็จุดที่ดินสไลด์ลงมาบางทีมันเป็นหินมันเป็นทรายที่ไม่สามารถที่จะใช้กำลังคนในการเคลื่อนย้ายได้อาจจะต้องใช้อุปกรณ์
ครับ เออ ครับ
ก็เลยอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือหน่อยชาวบ้านบอกว่าถ้าติดค้างอยู่ข้างในนานๆเดี๋ยวจะมีปัญหาเรื่องของอาหารไม่เท่าไหร่ถ้ามีคนเจ็บคนป่วยขึ้นมาเดี๋ยวจะยุ่งค่ะ